สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผมเองนะครับ Miyoi Sama นะครับ ก็กลับมากันแล้วนะครับสำหรับการที่ไม่ได้ทำคลิปประมาณ 2 อาทิตย์นะครับเพราะกูไม่ว่างเลยนะครับ แล้วก็คลิป Roblox จะตามมาที่หลังนะครับ ขออันนี้ขอก่อนนะครับเพราะว่าเจอสดๆร้อนๆตอนเล่นช่วงว่างกูว่างนะครับกูเลยมากด COV นะครับแล้วกูก็เจอคนเก่ง2คนข้างล่างนะครับ ซึ่งแบบเก่งเจ๋งจนกูแบบสุดยอดเลยนะครับเขาบ่นผมตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับพูดประมาณแบบเฮ้ย carry กดแต่ตัวขาตายมาทำไมวะเขาฮิตกันเหรอ carry ขาตายและใช่ครับน้องตาชัยสุดน่ารักของเราเขาได้ตอบกลับว่ามันไม่ได้ฮิตมันโง่นะครับประมาณนั้นแหละแล้วมันเหมือนด่าทูเรนด้วยนะมันมีเสริมด้วยว่าเหมือนมึงอะกูก็ไม่รู้ว่าเขาด่าทูเรนด้วยหรือเปล่านะแต่ก็นั่นแหละครับทูเรนก็มึงร้องนะเขาแอบด่ามึงด้วยเผื่อมึงไม่รู้กูบอกให้ฟังในคลิปนี้ก็แล้วกันซึ่ง2คนนะครับกูจะขึ้นให้ดูทั้ง2คนนะครับกูจะเซ็นเซอร์ชื่อเซ็นเซอร์ทุกอย่างนะกูจะเหลือแค่ลายเซ็นให้พวกมึงดูกับ rank นะครับคนแรกนะครับก็จะเป็นนี่เลยนี่โชว์มาแปะนี่นะครับอดีตกอเลียสนะครับที่บอกเราทั้งเกมกรอกหูกูว่า carry ขาตายนะครับเข้าไป fight 5ยังไงก็แพ้ fight นะครับคือ fight ยังไงก็แพ้ fight นะครับไม่มีทางชนะครับเพราะว่าเป็น carry ขาตายนะครับน้องๆหนูๆก็อย่าลืมจำไว้นะครับ carry ขาตายจะแพ้ fight นะครับส่วนข้างล่างก็เป็นตุเป็นตาครับรักกันดีนะครับช่วยกันนะครับแล้วก็ลุมประนามโบ๊ทนะครับเพราะว่าโบ๊ทมันไม่กันป้อมอันนี้กูก็ประนามเหมือนกันไอสัตว์มันไม่กันป้อมไอ้เหี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าทุกคนได้กันได้นะครับไม่ได้เหมือน E 2ตัวนี้นะครับที่ค่อนข้างจะเหมือน pro player นะครับเก่งมากนะครับ skill ป่าก็เก่งเหลือเกินอ่ะไปดูกันในเกมดีกว่าครับเพราะเราและตัดเข้าไปดูในเกมเลยนะครับเจอกันในเกม
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
อ้อเหมือนกูต้องพูดแข่งกันในเกมนะครับกูลดเสียงเกมนิดนึง
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
ประมาณนี้แล้วก็เริ่มเกมมาด้วยสันติสุขปกติดีนะครับแล้วก็คูณ4ไปครับเพราะกูก็ฟังมันบ่นต้นเกมครับว่า carry แม่งหยิบตัวอย่างนู้นอย่างนี้มาแล้วก็มันจะแพ้อย่างนู้นอย่างนี้ก็ไม่รู้พูดที่อะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะกูก็ไม่ได้ฟังตั้งแต่ต้นนะครับกูก็แอบปิดดูนิดนึงนะครับกูก็ตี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 ของกูปกตินะครับกูก็ไป fight กับลาวิวนะครับเห็นไหมครับว่าผมจะชนะ damage ลาวิวแล้วลาวิวก็ flick ออกไปนะครับซึ่งนั่นแหละครับมันก็คือการที่ผมกดเลนลาวิวได้เนาะถึงผมจะอยู่ในป้อมนะเพราะกูรู้ว่าเทนอยู่นะครับกูยิงเช็คพุ่มแทบจะตลอดเวลาที่เทนอยู่มันอยู่ข้างๆมันไม่รู้ว่าเทนอยู่กูยิงให้ขนาดนี้ดูมันเดินครับเอเจเทลยังอยู่ในพุ่มนะครับเทนยังอยู่ในพุ่ม แล้วกูออกมาอย่างนี้ครับ กูรู้นะครับว่ามันจะเดินมานะครับ กูก็เลยเดินกลับมาเช็คพุ่มอีกรอบนึง มันยังอยู่ครับ กูถึงไม่เดินออกไป ป่ากูเดินมานี่นะครับ แก๊กกูเพิ่งมานะครับ ซึ่งกูจะบอกเลยว่าแก๊กคือ draft ตัวแรกนะครับ ผม draft อยู่2กับ3นะฮะ แล้วบิโลนะครับ มาตัว draft 4นะครับ ของฝั่งตรงข้ามนะครับ ตอนนี้เทนก็เดินออกมาแล้วนะครับ นี่นะ อันนี้ผมยอมรับครับ ผมพลาดเดินแหลมนะครับ นี่ครับ เดินลงมาแทงฉลามแดกเข้าไปเพิ่มนะครับ ไอ้เหี้ยอยู่เลนล่าง4ตัวแล้วนะครับ ไอ้นี่เดินลงมาครับ โดนตบเข้าไป นี่ครับ เกือบตายนะครับ แต่ก็ยังรอดมาได้ครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งบุคคลปากดีครับสำหรับ Challenger คนที่5นะครับ แล้วก็ในขณะที่ข้างล่างเขากำลังโดนยำนะครับ ข้างบนเขาก็ไปตี dark นี่ครับ challenge คนที่4นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเลนล่างไม่ไหวจริง เอา dark ถูกต้องนะครับ กูจะไม่ติอะไรตรงที่มันทำถูกนะครับ แต่เทนมันมาไถแก๊กกูแล้ว มึงดู เอี้ย เห็นป่ะ นี่ครับ ยิงได้นะ passive เทนเด้งเลือดติด เห็นป่ะ passive เด้งเลือดมันติด ทูเลนปิด เรียบร้อยนะครับ ถ้าทูเลนปิดไม่ได้ กูก็จะด่าพ่อมันซ้ำด้วยนะครับ แล้วตรงนี้กูก็ยิงเรียบร้อยครับ กูก็ได้ลาวิวมา เห็นป่ะ ทุกอย่างมันคือปกติเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วตรงนี้เป็นช็อตฉลามครับ ฉลามพุ่งมาครับ นี่ครับ ulti ผลักกูออกนะครับ ทุกคนเห็นแบบผมเห็นไหมเมื่อกี้ ฉลามนะครับ 1มาแล้วก็ ulti ผลักผมออกจากป้อมไปเลยนะครับ ซึ่งตัวผมยังไม่มี flick นะครับ ทูเลนได้กล่าวว่า carry กูยื้อให้แทนที่จะหนี กลับไปยืนยิงกับฉลาม มึงยื้อให้กูตอนไหน คือมันเดินอยู่ข้างหลังผมนะครับ แต่มันบอกมันยื้อให้กูหนี สุดยอดไหม แปลกนะครับ คนเราก็ ผมก็เลยตายช็อตนี้นะครับ ส่วนอีกตัวนึงก็ buff นะครับ มันเป็น carry ขาตายอะไรสักอย่างไม่รู้ ไม่ได้ฟังขนาดนั้น ซึ่งมันก็ปิดไอ้เหี้ยนั่นไม่ได้นะครับ แล้วก็โดนลิเลียข่วนตายคาป้อมอีกตัวหนึ่ง นี่นะครับ คนเก่งของเรานะครับ ยื้อให้กูหนีนะครับ แต่ยืนอยู่หลังกู ยื้อแบบใดครับ แล้วก็ตัดมานะครับ แล้วก็นี่ครับ จะใช้เข้าไปตีครับ แปะแปะแปะ แล้วเก็บลิเลียน่ามาได้ แล้วก็ตายฉลามอีก เห็นปะ เพราะว่าหลามมันลงมาเติมบ่อยเว้ย ดู หลามมันเดินครอบคลุมมากนะครับ ในขณะที่ไอ้เหี้ยเนี่ยมาฉายเดี่ยวเพื่อเก็บคิวตัวเศษเหลือ คือจะให้กูเล่ได้นะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ กว่าจะมาเติมนะครับ ก็ไม่รู้ว่ารอขี้อะไรกันนะครับ นี่ก็ปกตินะครับ ก็ค่อยๆยื้อไฟกันไป เพราะมันเริ่มเล่นไม่ได้แล้วครับ บิโลก็เริ่มบุกป่าเราแล้วนะฮะ ตัวผมก็ทำงานยืนตีไปเท่าที่ทำได้นะครับ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะเริ่มไฟอีกรอบนะครับ เพราะเขายืน3ตัวนะ แล้วก็นี่เราก็มา3นะครับ มา3จริงไหม แต่ป่าไปเลนกลางแล้วครับ ยังฟาร์มห่วงคีบอยู่ กูเห็นแล้วนะครับว่าเทนอยู่นะครับ ผมก็เลยไม่เข้าไปนะครับ ยิงโชว์ให้แก๊กดูครับ จะได้รู้มันอยู่นะ คือแก๊กกูไม่ค่อยจะรู้อะไรสักเท่าไหร่เลยนะครับ เท่าที่กูสังเกตดูนะครับ แก๊กดึงมาแล้วครับ ผมก็ยิงนะครับ ยิงยิงยิง ต้นเกมครับ damage ไม่เยอะนะครับ ของมีแค่นี้นะครับ ซึ่งปิด damage มันไม่ได้ mage กู คือ mage กูอยู่นี่ เมจกูอยู่นี่ กูไม่รู้ว่าเมื่อกี้มันตายหรือเปล่า ถ้ามันตายกูจะตัดรูปที่มันตายขึ้นมาให้ แต่ก็นั่นแหละครับ มันไม่มาเติมเลนกู ป่ากูก็ไม่มาเติมเลนกู แต่จะร้องว่ากูเป็น carry ขาตาย กูเลยเล่นไม่ได้ สุดยอดนะครับ ดูนะครับ เทก็ยังดักอยู่สูตรเดิมครับ กูก็พยายามเหลือเกินนะครับ พยายามที่จะยืนให้มันได้นะครับ แล้วตรงนี้เทนจะเดินออกมานะครับ ใกล้แถวๆนี้ เห็นไหม เดินออกมาเพราะว่าแก๊กเดินไปไล่นั่นเอง ครับ ก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เห็นไหมครับว่า mage มันเริ่มเดินลงมาแล้วนะครับ mage กูยังโดนตีกับบิวโลอยู่เลยนะครับ แล้วก็เดินโดนไปปิดนะครับ ตรงข้ามเดินไปนะครับ เห็นปะดูเขาเดินกันดิ เดินเป็นลายดีมากนะครับ ของกูคืออะไรครับ กูยืนอยู่กับแก๊ก2คนนะครับ ป่ากูไปตีข้างบนนะครับ แต่ก็ไม่ได้คิวเหี้ยอะไรเลยนะครับ ก็ค่อนข้างเจ๋งนะครับสำหรับป่าของกู ผมก็ยืนเลนปกติครับ ปั๊ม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 ไปอย่างเงี้ยครับ ก็มีแบบบวกบ้างเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าฉลามเตรียมเข้ามาละ ทุกคนเห็นไหม ฉลามมาแล้วนะ ลงมาเติมแล้วนะ เมจมันเตรียมลงมาแล้วนะ เมจเราก็เตรียมลงมาแล้วครับ ถูกไหม ป่ากูยังอยู่เลนกลางอยู่เลยครับ แม่ สุดยอดนะครับ ป่ากูก็จะตัดสรู้ได้นะครับ คือแก๊กกูตายเรียบร้อยนะครับ กูก็ต้องถอยนะครับ เพราะมันเยอะนะครับ 4ตัวป่ากูกระโดดเข้าไปกลาง ผมก็ยืนยิงให้เท่าที่จะยิงได้นะครับ นะลิเลียเข้ามา นี่มันเหมือนจะปิดได้นะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ damage ค่อนข้างขี้หมานะครับ โดนลาวิวยิงไล่กระจุยกระจายนะครับ ตรงนี้ผมก็เก็บลิเลียไปได้นะครับ ก่อนที่ผมจะตาย ไม่ตายครับ ผมไม่ตาย ผมหยอกเล่น ไอ้นี่นะครับ มันบ่นกูนะครับ ตั้งแต่กูยิงแต่ลิเลียนะครับ มันกลัวกูจะตายเพราะลิเลียเหลือเกินนะครับ กูก็เก็บลิเลียได้นะครับ ซึ่งมันก็ไม่วาร์ปกลับนะครับ ไม่รู้ทำเชี่ยอะไร ก็พยายามไล่ให้นะครับ แล้วที่แก๊กก็ยืนอยู่ โบ๊ทก็มาแล้วนะครับ ซึ่งกูงงอย่างหนึ่ง ถ้ากูสังเกตนะครับ คือมึงทิ้งลงมาเลย มึงทิ้งลงมาเลย ไม่ได้ ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ขอตี offlane นิดนึงนะครับ คือจะทิ้งลงมาอย่างนี้เลย มันไม่ได้ มันไม่ถูกนะครับ ต้องเคลียร์เลนก่อน ไม่ค่อยวาร์ปลงมาก็ได้ แม่เล่นเดินลงมาเลยอ่ะ ผมก็เพิ่งเติมเลือดเสร็จเพิ่งเดินออกมาครับ มันคือบวกกันแล้ว นี้ก็เหมือนจะได้ลาวิวไปนะครับ 1ตัว ได้ลาวิวตัวเดียวนะครับ สุดยอด ไอ้เหี้ย ลุมตั้งนานได้ลาวิวตัวเดียวนะครับ แล้วก็เหมือนฉลามเห็นเหยื่อนะครับ แต่ก็ยังไม่เอานะครับ ชั่งใจอยู่ ฟาร์มก็ปกตินะครับ ฟาร์มกันอะไรปกติเลยนะครับ ซึ่งฝั่งเขาฝั่งเรา object เท่ากันนะครับ แต่ฝั่งเขาเอาป้อมเราไปแดกแล้วนะครับ อย่างละป้อมเลยนะครับ เลนละป้อม เห็นปะ มันโดนกดทุกเลนเว้ย เท่าที่สังเกตคือมันโดนกดทุกเลน เงินตามด้วยนะครับ เงินตามอยู่ประมาณ1,000กว่าเลย เห็นไหมทุกคน มันจะโทษ carry ขาตายไม่ได้ครับกูก็เลยมาขโมยป่าฟาร์มแม่งเลยนะครับเพราะว่ากูไม่ไหวแล้วครับส่วนตาชัยก็นี่ครับ ออกดาบอึดอันแรก กูเคยเห็นเลยเขาพยายามจะขึ้นดาบแดงหรืออย่างอื่นก่อนนะครับอันนี้ดาบอึดชิ้นแรกเลยนะครับกะสวนฉลามนะครับแต่ก็ไม่มีโอกาสกูจะเคยเห็นมันสวนฉลามเลยเหี้ย ส่วนข้ามมา object นะครับฝั่งเราก็ตี object เหมือนกันนะครับ ปล่อยเทลกลางๆนะครับแก๊กก็มายืนกับผมนะครับแก๊กนี่โอเคอยู่นะแก๊กไม่ได้แย่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนี่นะครับตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเขาเปิดไฟให้ผมสวยนะครับนี่นะเขาฟันได้เห็นป่ะ ชูบเรียบร้อยเด็กต้ามีตีครับผมต้องเคลียร์เลนนะครับซึ่งไอ้เหี้ยเราไอ้ ทูเลนเนี่ยวิ่งมาได้นะครับกว่าจะวิ่งมา มึงไม่โทษลาวิวมึงโทษเทล ว้าวเป็นไงมึงโทษ carry นะครับ กูยืนเคลียร์ creep อยู่แล้วทูเลนก็มาเคลียร์ creep กับกูด้วยแล้วที่จะวิ่งขึ้นไปเติมมึงแต่แรก ไปแต่แรกมันได้แล้วทูเลนน่ะ มึงไม่ถามมันบ้างวะไม่เดินขึ้นมาล่ะทูเลน กูก็แปลกใจนะฮะว่าคนเรามันก็ฮึบได้ขนาดนี้เลยเหรอ นะ แต่ตรงนี้ครับก็ปกตินะครับรันยาวๆนะครับก็ได้เห็นว่าลิเลียน่านะครับคาบทูเลนกูไปแดกเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวไม่ขาตาย นะครับ ช่วงตรงนี้นะครับกูก็เริ่มบ่นกับมันนิดหน่อยละนะครับมันเริ่มบ่นกูแบบเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วมันไม่รู้บ่นที่อะไรหนาก็ไม่รู้ แม่งแพร่มไม่หยุดเลยนะครับตรงนั้นอ่ะมันแพร่มแบบโอ้แบบ carry เรา fight 5ยังไงเราก็แพ้ carry มันขาตายนะครับ fight แพ้เพราะ carry ขาตายมึงฟังคำกูไว้นะไอ้สัตว์จำไว้ไอ้เหี้ยเล่น carry อ่ะ ขาตายยังไงก็แพ้นะครับมึงกดแวนมาเป็นขาตายนะครับมันจะแพ้ fight นะครับ ฟังกูนะมึงกดแวนที่ meta กดเลน carry ดีที่สุดมามึงก็แพ้ fight นะครับเพราะมันเป็นขาตายนี่ครับจังหวะนี้นะครับทาชิ ยังดูเชิงกันอยู่เห็นไหม นี่มันเดินรวมกันมันก็เดินเป็นนะมันก็ไม่มาครับทาชิกูยังเห็นฟาร์มแม่งอยู่ทั้งเกมอยู่แล้วนะครับ ดูนะฮะ ส่วนโบสกูก็ไม่ค่อยจะเอาอะไรแล้วนะครับก็ค่อนข้างปล่อยโบส เพราะว่า อาการหนักเหลือหลาย ฝั่งนู้นก็ได้ object อีกตัวหนึ่งนะครับเงินเนี่ยนำตะไลไฟลุกเลยครับทีนี้ เขาได้ทั้งป้อมนะครับได้ object ด้วยนะครับแล้วป้อมที่ได้อันนี้ครับกูเป็นคนตี กูก็ยิงเช็คไปครับกูก็เช็คไปเรื่อยครับกูก็คงไม่เดินโง่กระโดดถลุงเข้าไปเลยครับ นี่ตรงนี้ผมก็ยิงไล่ๆไปนะครับไล่เท่าที่ทำได้นะเพราะว่าไงแม่งก็เสียเปรียบอยู่แล้วเราไปเล่นกันอยู่แค่อย่างเงี้ย คือไม่แยกดันอ่ะมันไม่ได้แยกอะไรเลยแล้วมันเล่นรวมเนี่ยมันเล่นอย่างเงี้ยเห็นป่ะเนี่ยผมยืนยิงได้นะเห็นป่ะเนี่ยยิงได้ เนี่ยเห็นป่ะผมยิงได้เว้ย เนี่ยยิงได้หมดเลย แต่แม่งเสียที่เลนล่าง มันไม่ดัน creep offlane ไม่ทำ wave ไว้นะครับ นี่คือข้อเสีย offlane เรา คือเขาไม่ทำ wave นะครับ จนป้อมแหก แต่โทษ carry อยู่นะ ยังโทษ carry อยู่ ยังบอก carry งุ่นงี้งั่นอยู่ กูไม่รู้คิดเหี้ยอะไรในสมองอยู่นะครับ แต่มันก็มีบ่นโบ๊ทนะแบบโอ๊ย offlane ไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นก็ นี่กูเห็นด้วยนะครับ offlane ทำอะไรไม่ค่อยจะได้แล้วนะครับ เพราะว่า offlane แม่งไม่เกิด ไม่เกิดแบบ ไม่เกิดจริงๆอ่ะ ไอ้เหี้ย offlane อ่ะ ดูดิ เงินจะเท่าโลมแล้วน่ะ เกมจน run มาจน9นาทีนะครับ หลังจากกูเริ่มเดินมาตรงนี้นะครับ เท่านั้นแหละครับ กูเปิดไมค์เริ่มบ่นกับมันแล้วครับ บ่นขาตายไม่เลิกนะครับ ผมก็เลยบ่นมันไปนะ ตรงนี้เริ่มมีปากเสียงกันนะครับ ก็ไม่ได้มีให้พวกมึงดูนะครับ ว่าพูดเหี้ยอะไรกับมันบ้างนะครับ แต่ก็นะมันมีปากเสียงกันนิดหน่อยนะครับ มันพูดว่าแล้วเอาขาตายประมาณแบบขาตายมาทำไมวะ ไม่เอาพวกมี skill หนีมาควาย ไม่มีหรอกควายกูเติมให้อรรถรสสีสันนะครับ มันก็ประมาณแบบ เอ้ยไม่เอา carry อย่างนี้มา มันจะไปชนะ fight ได้ยังไง รวม5ก็แพ้เหมือนเดิมครับ ให้กูเอาคาเฟนี่มาครับ มันถามกูด้วยนะครับ คาเฟนี่ขาตายไหม กูจะบอกว่าคาเฟนี่กึ่งนะครับ กึ่งขาตาย แต่ตอนกูคุยกับมันกูบอกว่ามันคือขาตายนะครับ กูยอมรับนะครับตรงนี้กูผิดนะครับ กูสามารถตัดออกได้หรือกูไม่เล่าได้ด้วยซ้ำ แต่ก็นั่นแหละ มันต้องพูดไปตามที่กูฟังมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็สิ่งที่กูพูดออกไปครับ สำหรับกูมันคือกึ่งขาตายนะครับ เพราะ skill 2ทุกครั้งที่เปลี่ยนร่างไม่ได้รีนะครับ เผลอกดวิ่งหนี 0.2 วิแม่งไปเรียบร้อยเลยนะครับ skill dash หมดแล้วนะครับ ฉลามแดกเรียบร้อยแน่นอน ไม่ต้องห่วงนะครับ มันคงไม่มีฉลามตัวไหน โง่ระทมให้มึงยืนซอยจนมันตายตอนไล่มึงหรอก นะครับ จังหวะตรงนี้นะครับ ที่มันเริ่มบ่นกูแล้ว กูก็ยืนเถียงกับมันนะครับ มันก็เริ่ม fight เห็นไหม ส่วนโบ๊ทกูว่าค่อนข้างเปิดไวไปหน่อย นี่ครับ ตรงนี้ครับ เหมือนถ้าจำไม่ผิดตัวเนี้ย จะเป็นช็อตที่ผมโดนลิเลีย poke อะแถวๆนี้แหละ ใกล้ๆแถวๆเนี้ย จะเป็นช็อตที่ลิเลียอ้อมมา poke นี่ตอนนี้ไล่ได้นะ นี่ไล่ได้นะครับ ได้ป้อมนะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ ไล่ไปเรื่อยๆ แก๊กเล่นค่อนข้างโอเคนะครับ แก๊กอะไม่ได้แย่เลยนะครับ mage เราก็ไปต่อ damage ได้ก็โอเค ก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็ตัดเลือดมันได้อยู่นะครับ ไม่ได้แย่นะครับ สำหรับตัวดูดเลือด1ตัว แล้วก็ตัวเด้งเลือดอีก1ตัว ไอ้นี่ก็มีนะครับ ดูดเลือดนิดนึง จากของอะนะ ถ้ามันออกนะครับ ซึ่งมันไม่ได้ออกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีดูดเลือดนะครับ นี่มีนะครับ นี่ก็มีเด้งเลือดนะครับ ออกให้กูสักหน่อยก็ดี เนาะ นะครับ อันนี้ก็เหมือนจะใส่รูนดูดเลือดมาด้วยนิดนึงนะครับ เพราะมันก็ดูดขึ้นอยู่ ฉะนั้นแล้วก็ให้กูสักนิดก็ได้ เนี่ยครับ ตัดเลือดไม่ออก ก็ยืนไปเถอะครับเทนก็เด้งเลือดนะครับเทนยืนได้ยาวๆนะครับเพราะไม่มีตัดเลือดมาตัดเลือดมันนะถึงมันจะเด้งไม่ได้แรงมากแต่มันก็ พอที่ยืนค้ำให้ลิเลียโป๊กบรรลัยหมดได้นะครับ ช็อตนี้ก็เคลียร์เลนครับชิวๆเคลียร์เลนเคลียร์เลนเคลียร์เลนทำเลนนะครับนี่ตรงนี้เขาบวกกันอีกแล้วนะครับเขาบวกกันอีกแล้วเขาตาย เห็นไหม มึง fight กันทำไม เนี่ย fight กันทำไม ตรงนี้เปิด fight ทำไม แล้วกูเดินมาถึงตรงนี้นะครับเพราะตอนแรกกูกะจะไปช่วยนะครับพอแม่งจะตายกูก็จะเดินหนีครับแต่ก็นั่นแหละครับลาวิวเต็มหน้ากูเลยครับแล้วก็เรียบร้อยครับโดนฆ่าไปแดกนะครับแล้วมันก็บอกว่า นี่ไง ตัวขาตายโดนเรียบร้อย เรียบร้อยครับตายเทลขาตายไงมันไม่ขาตายฟังกูไว้ มันไม่ขาตายนะครับมันเลยโดนยิงได้นะครับ เพราะมันมี carry ขาตายนะครับเราเลยโดนกดเลนขนาดนี้นะครับฟังกูนะจำไว้นะครับอดีตกอสอนเรามาแล้วนะครับเพราะมี carry ขาตายนะครับเราเลยโดนกดขนาดนี้นะครับ นะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็เป็น carry ขาตายนะครับเขาก็เลยกดเราได้เหมือนกันนะครับเราก็เป็น carry ขาตายนะครับที่ทีมค่อนข้างจะยืนแข็งเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ที่อะไรแข็งไม่รู้ตาชัยกูก็ยังดื้อด้านที่จะออกดาบนะครับถ้ามึงออกขวานมามึงน้อยมึงยืนให้กูยิงอ่ะทำได้อยู่หรอก อ่ะนี่ช็อตนี้นะครับโดดเข้าไปแล้วนี่ทำจังหวะให้เพื่อนนี่ปาดได้มีโล่หนึ่งตัวนะครับ ส่วนดูครับลาวิวยิงฟรีครับลาวิวยิงฟรีลาวิวฟรีมากครับลาวิวนี่ครับผมยิงเห็นปะเห็นปะเนี่ยมันยิงลาวิวแป๊บเดียวลาวิวก็ตายแล้วไอ้เหี้ยมันกลัวอะไรมันกลัวลาวิว กูยิงมันแป๊บเดียวมันก็ตายแล้วลาวิวอ่ะมึงแค่เลี้ยงกูดีๆมันไม่ทำไงประเด็นน่ะไอ้เหี้ย สูตรจะทนกับสูตรพวกมึงชิบหายเลยไอ้เหี้ย กูแม่งท้อเลยนะตอนกูเจออย่างนั้นอ่ะไอ้เหี้ย คือกลัวลาวิวกระดาบสายฟ้าอันนึงของมัน ในขณะที่กูยิงมันแป๊บเดียวมันก็ตายนะครับแต่ก็ อะไรไม่ได้นะครับว่ามันมากไม่ได้นะครับเพราะมันเงินมันที่หนึ่งครับเพราะมันฟาร์มอย่างเดียวนะครับเลนไม่ค่อยจะเติม ซึ่งจากตรงนี้นะครับ แจ็คนะครับมาตรงนี้แล้วกู ยืนอยู่ข้างหลังกาทูเลนซึ่งลิเลียโป๊ก2เมื่อกี้ นะครับซึ่งมันโดนนะครับขนกูยังไงก็ตายอยู่แล้วเพราะลิเลียโป๊ก2นะครับกูไม่ได้นะแล้วก็ทูเลนนะครับเหมือนจะตายนะครับแต่มันไม่ตายนะครับมีขิงกูด้วยนะครับมันก็จะขิงกูตอนแบบกูมี skill หนี 2-3 อันนะครับแล้วก็กูตายน้อยกว่ามึง1ตัวถ้วนนะครับเพราะว่ากูมี skill หนีกูเลยตายน้อยกว่ามึงตัวหนึ่ง แล้วเพื่อนมันก็ ตาย ตายเถอะโอ้อุตส่าห์แช่งไม่ตายได้ไงวะนี่ครับแล้วทีมเราก็โดนครับเรียบร้อยครับ1ตัวครับเอาไปแดกอีกแล้วแก๊กอีกตัวหนึ่งนะครับคาบไปแดกเรียบร้อย ที่นี่พวกมันทำอะไรได้ครับอันนี้ก็ท้อแล้วนะครับกดยอมแพ้นะครับไล่ไปเริ่มตามใหม่นะครับ เริ่มตาใหม่ครับนี่ก็จะเริ่มตาใหม่ครับงองแงครับกูเลยบอกว่าผมก็เลยแบบไม่ไหวแล้วกูเลยพูดไปเลยครับโอ้ยแม่หนูไม่ไหวแล้วว่าแม่ทีมกด carry ขาตายมาแม่หนูช็อกแล้วจะร้องแล้วทีมกด carry ขาตายมาหนูเล่นไม่ได้เลยแม่ดีบอกไม่ฟังเลยอ่ะอุ้ยนะงองแงนะครับมันด่ากูปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยถ้ากูปัญญาอ่อนมึงไม่ไอ้เหี้ย ออทิซึมแล้วเหรอไอ้สัตว์สมองมีปัญหาแล้วมั้ง เหี้ย ร้องขาตายมึงดูมึงยืนไหวไหมมึงยืนกับบิโลยังไม่ไหวเลยเหี้ย ฮัลโหลใครยืนกับมันได้อ่ะเนี่ยเนี่ยมึงดูเทนเข้ามาอย่างเงี้ย ไม่ใช่ขาตายก็ไม่รอดกูพูดเลยครับแล้วช็อตนี้ก็เป็นช็อตสุดยอดนะครับเพราะว่าโดนจบบ้านเรียบร้อยครับเด็กต้ามีเด้งเลือดเด็กต้าก็ตี เรียบร้อยครับขี้แตก แล้วมันก็ขายของทิ้งไปชดชีวิตนะครับเพราะมันขี้แพ้ไอ้เหี้ยมันกดยอมแพ้ไปแล้วมันขี้แพ้ เป็นไง แม่งแบบสุดยอดจัดนะไม่เคยมีเหี้ยสุดยอดขนาดนี้มาก่อนนะครับ เป็นไงเจ๋ง ป่ะกูก็ defeat ตามระเบียบนะครับสำหรับเนี่ยดูสภาพมัน damage มันทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับมันไม่ค่อยมาเล่นกับกูเลยด้วยซ้ำนะครับมันปล่อยให้เลนโดนกดทุกเลนเลยนะครับ2ตัวนี้นะ ก็ถ้า damage พอก็นั่นแหละกูคงจะเก่งกว่าพวกมันแล้วล่ะไอ้เหี้ยกูยืนยิงได้กับทีมสภาพอย่างนี้กูตกลง Pro League แล้ว จริงๆ กูคงลง Pro League เลย นะครับแล้วก็สำหรับน้องโบ๊ทนะครับ รู้ตัวว่าเจอผมนะครับ ฝากบอกด้วยนะว่าการป้อมหน่อยนะครับการป้อมให้ผมนิดนึงดู creep ก่อนแล้วค่อยลงมาเติมเพื่อนนะครับจะเป็นอะไรที่ดีกว่านี้แล้วก็แก๊กนะครับก็ค่อนข้างดีเล่นได้อยู่ก็เช็คพุ่มไม่มากกว่านี้จะโอเคนะเพราะว่า บิวโลอ่ะไอสัตว์ตัวเหี้ยอะไรก็ตายหมดอ่ะบิวโลอ่ะ ไหนๆก็พูดมาแล้วนะครับสำหรับเรื่องแบบ ไอ้ carry แม่งขาตายตัวมีเยอะแยะในเอาขาตายมาวะครับตัวขาตายใน ROV นะครับ carry เนี่ยมีประมาณแบบ20กว่าตัวแค่นั้นเอง อ่ะ6 12 18 19ตัว <laughs> ไอสัตว์19ตัวครับนี่ขาตาย นะครับขาตายมีแล้วนะ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว มีอะไรอีก6ตัว7ตัว8ตัวแล้วนะครับมี8ตัวเข้าไปแล้ว เห็นปะ เอาเลดเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแพ้ฉลามเหมือนเดิม เอรันดอร์กดมา carry ใครเขาทำบ่อยไหมครับก็ไม่ค่อยทำนะครับมันก็นิยมเนาะอายาเตะครับโดนแบน แบนครับโดนแบน เอลสูครับก็โดนบิโลแดกอยู่ดีไอ้เหี้ยโดนเทนด้วยไอ้สัตว์โมแต่ยืนซูม แล้วก็สจวตครับ ลิเลียโป๊ก ตายห่าเหมือนเดิม นะครับ ทอนกว่าจะเกิดไม่รู้ชาติไหนนะครับ แล้วที่มันเสนอกูมาคือวิป ไอ้วิปนะครับ ต้นเกม damage เหมือนหมอยหมาเลยนะครับ กูไม่รู้ว่าเอาขี้ดินสะกิดมันหรือเปล่านะครับ แต่กูก็น่าจะบอกว่าถ้าเอาวิปมาน่าจะแพ้เร็วกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็สลิมนี่ก็ไม่ขาตายนะครับ แต่ก็กว่าจะเกิดอ่ะ มัน late เลยอ่ะตัวมันอ่ะ เนี่ย ถ้าเอาตัวไม่ขาตายมาเล่นอ่ะ มันก็มีอยู่แค่เนี้ยทุกคน มันจะให้เล่นยังไงวะ ขาตายเล่นไปก็แบบไม่ชนะ fight นะครับ ตัดแวนทิ้งเลยนะครับ แวนเป็นตัวขาตายที่อยู่ใน fight ยืนได้ fight ยังไงก็ชนะนะครับ ถ้า roam ดี แบบคนในทีมมึงปูทางให้มึงดี ยังไงก็ชนะเลน ชนะ fight นะครับ ยอนเนี่ย late game เกิดยังไงก็ชนะ fight เทลยังไงก็ชนะ fight พีลี่ยังไงก็ชนะ fight ครับ โมเลนนี่ตัดไปก่อน ถ้าคนเล่นเป็นอันนี้จะเก่งอยู่นะครับ ประมาณนั้นแหละครับ ส่วนคาเฟนี่นะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าตัวมันเนี่ยเป็น
その目にしっかり焼き付けた？
กึ่งตาย กึ่งไม่ตายแบบกึ่งขาตาย ตัวมันคือกึ่งขาตายแหละครับ ด้วยความ skill มันอะ เดี๋ยวผมลองให้ดูเลยนะครับสำหรับ skill มัน ก็จะจบคลิปกันด้วยดูแหกตาดูคาเฟนี่นะครับ ว่ามันเป็นยังไง กูจะทำให้ดูไอสัตว์ มึงแหกตาดูนะไอ้เหี้ย ดูให้จบนะไอ้พวกโง่ นะ ไอ้พวก carry ขาตายอะ มึงดูให้จบนะ มึงไม่แหกตาดู กูจะออกของให้ครบเลยเดี๋ยวมันจะแหลมแต่ล็อกใส่กูอีก นี่นะ มึงกด skill นี้ปุ๊บ มึงเปลี่ยน มันไม่รีให้มึง เห็นไหม กูถึงบอกไง ถ้ามึงพลาด W โลไม่รอมึงหรอก 7-8 วิอ่ะ นี่คือของเต็มนะครับ กูออกรถกูดาวแถมไปด้วยอ่ะ
人類共同発展委員会の理事長よ。
เนี่ย 7 วิเนี่ย มันไม่รอมึงหรอกครับ
好きなものは抹茶と
บิวโลไม่รอให้มึงยืนซอยมันหรอกครับ
どうぞ
มันไม่โง่เดินตามให้มึงซอยหรอก ถึงมึงเปลี่ยนเงี้ย มึงสลับปุ๊บปุ๊บหนี นี่โลก็มี skill ตามมึง นะครับ อย่าหลอนให้เยอะนะครับ ตัวมันกึ่งขาตายเพราะอะไรที่กูพูด เพราะว่ามันกด skill 1ทีมันต้องรอ cooldown สลับแล้วมันไม่ได้รี skill นะครับ เพราะฉะนั้นก็หายโง่ซะไอสัตว์นะ ศึกษาตัวต้นตีนแล้วก็ไม่ใช่ร้องนะครับ เล่นดีๆตั้งใจเล่นนะครับ ไม่ต้องร้องยาวเยอะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อย่าทำตัวเป็น loser นะครับ อย่าขี้แพ้หลายนะครับ
の桜色
เล่นเกมก็เล่นให้มันตั้งใจเล่นนะครับ เล่นเกมไม่ได้มีเหี้ยอะไรมากเลย RoV แค่ตีป้อมมันก็ชนะแล้ว มึงเล่นให้มันยากนะครับ ก็ คลิปนี้ไม่มีเหี้ยอะไรละ จบแค่นี้แหละทุกคน ไม่มีอะไรละ เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน คลิปหน้ากู Roblox ให้นะครับ ใครเครียดนะ คลิปนี้เครียดเยอะละไอ้เหี้ย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า มึงก็จำไว้นะครับ carry ทุกตัวนะครับ มันเล่นได้หมดนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าทีมมึงอะจะเลี้ยงมึงดีไหม แค่นั้นแหละ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตัด